ช่องคนโพธิ์ทอง ตำบลห้วยหิน อำเภอหนองหงส์ บรรยากาศวัดประสิทธาราม วัดอดีตเจ้าอำเภอหนองหงส์ วัดใหญ่สงบ ท่านมรณภาพไป พ.ศ. 2565 หรือเปล่า โบสถ์อุโบสถหลังใหญ่ สร้างไม่กี่ปีเสร็จด้วยบารมีของท่าน มาประชุมคณะสงฆ์อำเภอหนองหงส์ แกะ แกะ โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอเชิญร่วมมากราบสรีระร่างกาย สรีระกายสังขารของหลวงพ่อคุณ พระครูประสิทธิ์นวกร นี่รูปท่าน เป็นเจ้าอำเภอองค์ที่ 3 ในอำเภอหนองหงส์ ที่ตั้งอำเภอมา บรรจุสรีระร่างกายสังขาร ของพระเดชพระคุณ พระครูประสิทธิ์นวกร ข้างล่างไม่มีหยากไย่ แปลว่าคนดูแลดี รองเป็นรองเจ้าอำเภอ พ.ศ. 2559 เป็นเจ้าอำเภอพ.ศ. 2561นะ วัตถุมงคล ของหลวงพ่อ
โอ้ สบายดี
สบายสบาย องค์ละ 99 บาท เพราะว่าหน่อย เราเลือกเอาใช้ 99 ถ้าพันกับแพง ถ้า 999 ถูก 499 1,199 หมดแล้วเนี่ย 199 รูปกรอบกระดาษ A4
เอ้า
ฮะ
โอ้ย
โอ้ กำลังไลฟ์สดอยู่
ครับ ครับผม เอามาเบิ่งนะ เบิ่ง
กำลังไลฟ์สด
โอ้ย กราบหลวงพ่อครับ โอ้ หลวงพ่อ ลูกหลานมาขออนุญาตใช้สถานที่ประชุมเด้อ ขอโทษขออภัย จะมารบกวนเด้อหลวงพ่อ ครับ ขออนุญาตลูกหลานมาขอใช้สถานที่ห้องประชุมคณะสงฆ์
ไทยเนี่ย ไม่ต้องความ
ไลฟ์สดติ โอ้ย ส่งให้ดอก เอาเลยเด้อ บ่ได้นับเด้
งามบ่
โอ้ย งามแล้ว
โอ้ งามแท้ งาม เบิ่งแน่ เบิ่งแน่
เอ้ย บ่ได้เลยว่าติ เบิ่งแน่บ่ได้เลยว่าติ
โอ้ย เนาะ งามก็งามหลาย เป็นกล้องไหนมันเอาล่ะเว้ย
บ่ เดี๋ยวนั้นจับ นั่น ห้องน้ำข้างในก็
เปิดไว้
เปิดไว้อยู่ครับ นี่
6 นาที ฮะ
เอา ผมบ่ได้ขับรถ
มาเอง
เออ นี่นอนเดี๋ยว
ฮะ โอ้ ก็มาแค่ 60 70 นี่นะ มันบ่ มีแต่ผู้น่ะ ผู้ห้อยความ ห้อยความเสา เอา แล้วค่อยขับเร็ว
ซื้อว่าจะไหนก็ว่า เปลี่ยนไป
เสร็จอ่ะ โอ้ย พระครูนั่นละ
เราก็ไปจะได้มัน
พระครูโพธิวราภิรมย์นะ
เห็นบ่ล่ะ ต้องไหนนี่ครับ
ก็เล่นวิดีโอ กล้องเต็มเรื่องๆ นะ
จะออกแพร่ย่ำไหนก็ยาคู่ เอาออกภาษานำด้วยเด้อ
ภาษาก่อน
เห็นนกเขาว่าอยากไปเดือนตุลาก็เดือนนี้ ผมจะเอาไปเอาหยังบ่
เอาโลด
เออ นี่ละ เดือนนี้ละ เอาเลย ปลายตุลาเลย
ผมจะให้เห็นต้นเขาก่อน
เอาเขาเอาเงินก่อน
เอาเลย ไป
ส่งแล้ว ส่งแล้ว ส่งแล้ว
พฤศจิกาเลย
ส่งไปแล้ว
พฤศจิกาเลย
คนมายังทันผ่าน
นี่ว่ามีไวไฟติ
ว้า ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ว ส่งไปแล้ว
พอที่ว่าเดี๋ยวพัดลมเนี่ย บ้านหมู่บ้าน
มีอยู่
ที่เราบ้านผมนะ
ใส่เบิ่ง
บ้านหมู่บ้านบ่มีอย่างนั้นหรอกไอ้ฮ้อน เพราะผมเขาไม่ได้บ้านเลย
จุดอะไรติ 8 นาทีแล้ว ก็ปิดคลิปแค่นี้